สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอไอเดียวิธีการเพิ่มมูลค่าให้ยางรัดผมชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ นี่คือยางรัดผมชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ ให้กลายเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทได้ยังไงนะคะ โดยเราจะนำมาเย็บเป็นโดนัทรัดผมแบบนี้นะคะ ใช้การตัดเย็บที่แสนธรรมดาด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้ามินิของเราตัวนี้นะคะ แต่เราใช้ผ้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นผ้าจัดเซตค่ะ พรีออเดอร์มาจากญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆนำไปขายแบบนี้จะขายได้สักกี่บาทคะ ขายตามตลาดนัดได้กี่บาท ขายตามห้างได้กี่บาท หรือว่าขายทางออนไลน์ได้กี่บาท เรามีวิธีเพิ่มมูลค่าให้สินค้าตัวนี้ดูแพงขึ้นอีก อาจจะเป็นหนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท โดยการที่เราใส่คุณค่าให้สินค้านะคะ นอกจากเราจะบอกว่าเป็นผ้าที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ เป็นผ้าพรีออเดอร์มาจากแหล่งนั้น แล้ว นอกจากนั้น เราก็นำมาตกแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับสินค้าโดยการนำมาใส่กล่องค่ะ นอกจากใส่กล่องแล้วนะคะ เราก็นำมาติดแท็กนะคะ เพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกค่ะ โดยการหากระดาษลายน่ารักน่ารักนะคะ หรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้ หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้ใช้เป็นกระดาษคราฟนะคะ สีน้ำตาล ตรงนี้เป็นตัวสแตมป์นะคะ สแตมป์ลงไป อันนี้จะเป็นติดเป็นแบรนด์ของเราก็ได้นะคะ ทำเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดลงไปค่ะ ติดลงไป ก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แบบนี้ก็ดูมีราคาขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหมคะ เราก็นำมาใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องลงไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราไปมอบนำไปมอบให้เพื่อนเป็นของขวัญของฝากนะคะ รับรองว่าเพื่อนถูกใจอีกมากมายอย่างแน่นอนเลยนะคะ แบบนี้ถ้าขายในห้างสักหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะซื้อกันไหมคะ นี่นะคะ ไปดูวิธีทำยางรัดผมโดนัททูโทนกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ยางรัดผมสำเร็จรูปที่ซื้อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าเป็นชิ้น ผ้าแบบนี้สั่งจากการพรีออเดอร์ตามร้านที่ขายอุปกรณ์ตัดเย็บที่นำเข้าจากจีนเกาหลีนะคะ จะมาเป็นเซตหลายๆชิ้นแล้วก็มีหลายลายนะคะ แต่จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ส่วนมากจะซื้อมาทำ คนที่ซื้อไปจะซื้อไปทำพวกกระเป๋าผ้าค่ะ ความยาว สามสิบสี่ เซนนะคะ ความกว้าง ยี่สิบห้า เซนค่ะ ชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เราจะนำมาต่อกันนะคะ เป็นยางมัดผมแบบทูโทนนะคะ แล้วก็มีมัดโบด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาตัดผ้ากันก่อน ใช้เท่ากับครึ่งหนึ่งของความกว้างนี่เลยนะคะ ประมาณ สิบสอง เซนค่ะ สิบสอง เซนค่ะ ตัดเท่ากันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วทั้งสองชิ้นนะคะ ผ้าที่ซื้อมาแบบเป็นเซตแบบนี้ แต่ละผืนอาจจะมีความกว้างความยาวต่างกันเล็กน้อยนะคะ ต้องทำใจนะคะ เป็นของต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะมาเย็บต่อกันตรงนี้นะคะ หันผ้าด้านถูกเข้าหากัน แล้วก็เย็บเข้ามาประมาณครึ่งเซนค่ะ
ตัดได้ส่วนเกินออกแล้วนะคะ แล้วก็เปิดผ้าออกมา นำไปรีดแบะตะเข็บก่อนก็ได้นะคะ ไม่ได้รีดแล้วนะคะทำแบบนี้เลย แบะตะเข็บออกไป
พอเราเย็บต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นำยางรัดผมมาค่ะ พับผ้าด้านถูกเข้าหากัน ใส่เข้าไปในยางรัดผมแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในยางรัดผมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บเลยนะคะโดยเย็บห่างจากขอบด้านบนมาประมาณสองเซนค่ะ เย็บเข้าด้านในประมาณหนึ่งเซน
แล้วก็เริ่มเย็บเลยนะคะ อย่าลืมย้ำ เย็บไปจนสุดแล้วก็ดึง ผ้าเรื่อยๆค่ะ ดึงผ้าขึ้นมา แบบนี้เราจะต้องประคองผ้าไปตลอดเลยนะคะ เราต้องคอยจับผ้าดึงผ้าจับผ้าตลอดเลยนะคะ ถ้าเย็บแบบวิธีนี้ เรายังไม่เย็บให้สุดขอบผ้าตรงนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณสองเซนค่ะ นี่นะคะ เย็บออกมาแล้วก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะกลับด้านค่ะ
กลับผ้าด้านถูกออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ กลับจนหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไล่ ไล่ผ้าว่าอยู่ด้านถูกด้านเดียวกันหรือไม่นะคะ แล้วบางทีเวลาเรากลับผ้ามันอาจจะบิดไปค่ะ นี่นะคะอย่างใน
กิฟนี่ดึงตะเข็บไว้ด้านนอกนะคะ ก็ไล่ไปจนสุดความยาวเลย บางทีมันอาจจะบิดไปค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมา เราจะมาเย็บ ขอบตรงนี้ ให้ต่อกัน ค่อยๆเย็บนะคะ ตัดเศษด้ายส่วนเกินออกให้หมดนะคะ แล้วก็พับ พับตะเข็บเข้าไปไว้ด้านใน พับขอบผ้านะคะ เข้าไปไว้ด้านใน แล้วเราก็จะเย็บเนี่ยค่ะ เย็บปิดช่องนี้นะคะ เย็บให้ชิดขอบที่สุดเลยนะคะ ให้เก็บเศษด้ายออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงช่วงนี้ที่ไม่ค่อยสวยตรงนี้นะคะ เราก็จะ เย็บผ้าเป็นโบแล้วก็มาผูกติดนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ปิด ตรงที่ไม่สวยนะคะ ต่อไปเรามาทำโบกันค่ะ ใช้ผ้าความกว้างหกเซนนะคะ ยาวประมาณสิบห้าเซนค่ะ ยาวครึ่งหนึ่งของผ้าเลยก็ได้ค่ะ ประมาณสิบเจ็ดเซน กว้างหก ยาวสิบเจ็ดนะคะ พอเราวาดสี่เหลี่ยมแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ตัดออกเลยค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งด้านถูกเข้าหากันนะคะ ยึดเข็มหมุดไว้ แล้ววัดขอบด้านนี้เข้าไปหนึ่งเซนค่ะ และอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ ขอบหนึ่งเซนจะอยู่มุมตรงข้ามกันนะคะ ลากเส้นเฉียง แล้วนำไปเย็บค่ะ โดยเราจะเว้นขอบตรงกลางนี้ไว้นะคะ เพื่อกลับผ้า ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ พอถึงช่วงที่เราขีดไว้เพื่อจะกลับผ้าก็เย็บยั้ง ดึงมาเล็กน้อย แล้วก็เย็บต่อได้เลยค่ะ แล้วก็กลับผ้าออกมาค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วก็เย็บปิดช่องค่ะ เย็บรอบตลอดชิ้นโบเลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำโบมาผูกตรงที่เป็น รอยเย็บปิดช่องที่ไม่สวยเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยางรัดผมโดนัททูโทน มีโบจิ๋วด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปทำตามกันนะคะ ใครทำขายก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ มีออเดอร์ มีออเดอร์เข้ามา พันชิ้นหมื่นชิ้นเลยนะคะ การเลือกใช้ผ้านะคะเวลาเราเลือกใช้ผ้า ถ้าสมมติเราใช้ผ้าแพงๆมาตัดเย็บนะคะ เราก็จะต้องให้รายละเอียดลูกค้าด้วยนะคะ ว่าผ้าที่เราเป็นผ้า ผ้าที่เรานำมาตัดเย็บเป็นผ้าชนิดไหนนะคะ มีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ในตลาดเป็นที่นิยมทำเอานำไปทำอะไรกันนะคะ ทำไมถึงแพง ความสวยงามที่แตกต่างจากผ้าราคาถูกๆนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราสร้างมูลค่าให้ผลงานของเราได้มากขึ้นนะคะ ยางรัดผมอันละแค่หนึ่งบาทนะคะ จากยางรัดผมเส้นละหนึ่งบาท แบบนี้นะคะ นี่นะคะซื้อมาเป็นกล่องประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทั้งหมดนี้ก็มีร้อยกว่าเส้นก็ตกเส้นละหนึ่งบาทค่ะ นำมาสร้างมูลค่าได้อีก ถ้าเราบอกลูกค้าว่าผ้าชนิดนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เนื้อผ้ามีความนิ่มนะคะ เวลาจับแล้ว นุ่มมือลื่นมือนะคะ ก็จะใส่ความแตกต่างลงไปอะค่ะ ให้ให้ลูกค้าได้เห็นไม่ใช่ผ้าที่เราซื้อมาเม็ดละร้อยกว่าบาท หรือว่าเม็ดละสามเม็ดร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าตามตลาดใช่ไหม อันนี้เราใช้การ pre-order มาจากต่างประเทศนะคะ ชิ้นเล็กๆนี่นะคะ เมื่อกี้ที่เราวัดไปประมาณ ยี่สิบห้าคูณสามสิบสี่เซนนะคะ ก็ตกชิ้นหนึ่ง แพ็คหนึ่งมีห้าชิ้นนะคะ แพ็คละสามร้อยกว่าบาทนะคะ ตกชิ้นละหกสิบบาทเลยนะคะ ถ้าเป็นเมตรก็หลายร้อยเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนำไปทำตามกันนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ